Tubtimtone ครับอันนินครับเมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนัก137ปอนด์เท่ากันส่วนสูง168ต่อ177นะครับอายุ17ต่ออายุ34ครับ42ไฟต์ชนะ35แพ้7นะครับในขณะที่อันนินนั้น46ไฟต์ชนะ26แพ้19เสมอ1ครับ คู่นี้เราไหว้ครูเสร็จ ก็รอไปติดตามชมได้จากช่อง YouTube Petchnumnoi Official นะครับเพราะเวลาของสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 นั้นหมดเวลาพอดีครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ แฟนมวยที่ติดตามชมนะครับขอบคุณผู้บริหาร สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 นะครับขอบคุณ ทุกๆท่านครับ ขอได้รับความขอบคุณจากดร.ชัยนันท์สติกุลผู้บริหารสนามมวยป่าตองและก็โปรเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวไหว้ครูเสร็จก็ไปติดตามชมกันที่ช่อง YouTube ต่อนะครับเอฟ
เอาละครับ
ผมสองคนก็ยังอยู่กันตรงนี้นะครับ
ครับผม
Muay Thai Patong Fight Night Patong Fight Night มวยไทย มวยไทย
กลับมาติดตามชมกันต่อนะครับจากช่อง YouTube Petchnumnoi Official ครับ กับป่าตองไฟท์ไนท์ประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ 23 ตุลาคมครับวันนี้เป็นวันปิยมหาราชด้วยนะครับ
ครับผม
ก็ ต้องบอกว่า เสด็จพ่อร.5 นี่อยู่ในใจของใครหลายๆคนนะครับ
ครับผม
โดยเฉพาะประชาชนชาวไทย นะครับ ก็ทำให้ประเทศของเรานั้นพัฒนาขึ้นเยอะนะครับ โสพลหมานมิเล็กครับเป็นกรรมการผู้ห้ามบนเวที บังเลาะ
เรียนเราพันปราบครับคนนี้ครับ แกสอนทองสจิประภายิม คนนี้นะ ลูกชายแกก็สอนทองเล็กเกียรติเปเป้ ตอนนี้ลูกชายแกรู้สึกจะเล่น kickboxing ทีมชาติไทยนะ
ส่วนอนิลเมตานั้นไม่ต้องบรรยายสรรพคุณเลยครับนักชกจากอินเดียรายนี้ครับ ประเภทเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงแข็งแกร่ง
คนนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นลูกชายแกนะ Tubtimtone เนี่ยน้องของ น้องนีม
พี่สาวนั้นเพิ่งมาสะดุด แพ้กับนักชกต่างชาติ
ครับผม
มาดู Tubtimtone อีกคนหนึ่งครับ ซึ่งเป็นสายเลือดของผู้ใหญ่ล้อหรือว่าบังล้อครับอ้าวแล้วก็เกี่ยวได้พยายามจะคืนด้วยหมัดขวาครับอานิน จังหวะวางแข้งขวาเจอถีบครับ Tubtimtone เป็นมวยซ้ายนะครับ Tubtimtone ในขณะที่อนินนั้นมวยขวาครับ อยู่เข้ามาวางแข้งขวาแล้วครับอนิน พยายามจะเบียดเลยครับอนิน แข้งซ้ายเกี่ยวได้เกี่ยวได้เกี่ยวได้พยายามตัดล่างแต่ยังไม่ลงครับ ก้าวเข้ามาเสียบจังหวะล็อกใน แข้งขวาได้ครับ Tubtimtone อนินเบียดเข้ามาถีบขวาเลยครับโอ้โหเล่นของสูงเลยครับอนิน Tubtimtone โยกขยับ ไม่ชัวร์ไม่ออกครับ
นี่ครับโอ้โหเจอแข้งก่อนครับแม่ น้องไม่กลัวพี่ครับน้องไม่กลัวพี่ครับ
โยก
อันนี้นี่บทดีเขาบอกว่าดีใจหายนะพี่อ้นนะ <laughs> บทร้ายนี่แกไปแบบแม่ ทำเอาแฟนมวยปวดหัวหลายครั้งครับ
ถ้าแกต่อยฝีมือเมื่อไหร่แล้วเหนื่อยเมื่อนั้นแหละครับ <laughs> ทีมงานด้วยกองเชียร์ด้วยครับ
<laughs> ทีมงาน
เอาละครับแข้งซ้ายของ Tubtimtone อนินเบียดเข้ามา วางแข้งขวา ยังไม่จะแจ้งครับ Tubtimtone โยกขยับถีบ ต้องบอกว่าถ้าเป็นม้านี่สายเลือดดีเลยครับ Tubtimtone เพราะเป็น ลูกของอดีตนักมวยเก่า ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเลยครับอนินวางขวา ยังไม่จะแจ้งครับจังหวะถีบซ้ายของอนิน Tubtimtone โยกพยายามจะสร้างจังหวะให้กับตัวเองครับจังหวะวางซ้ายของ Tubtimtone
ยกแรกมาเล่นฝีมือก่อนนะ <laughs> ยังไม่ถึงบทบู๊
หมดยกที่หนึ่งครับ
Ladies and gentlemen, in some next competition, we have a championship Patong Fight Night is weight 172 pound between the warrior from China and the warrior from Argentina. คู่ต่อไปครับเป็นการชิงแชมป์ป่าตองไฟท์ไนท์ในพิกัด 172 ปอนด์ครับจางเจียจีนครับจากประเทศจีนครับเจอกับคริสเตียนปาสเตโรอาร์เจนตินา Thank you, Miss Sarah from Australia. Thank you very much.
ยกที่ 2 ครับ Tubtimtone กับอนินครับ เอาละครับทิ้งด้วยหมัดซ้ายครับ Tubtimtone อนินโยกเข้ามา Tubtimtone พยายามจะถีบไว้อนินนั้นเริ่มจะมีหมัดขวาแล้วครับ ขยับ จังหวะถีบของ Tubtimtone โอ้โหเจออนินโต้โดยลูกถีบเหมือนกันจังหวะต่อยซ้ายของ Tubtimtone ครับเล่นงานบริเวณลำตัวสลับใบหน้าอ้าวโอ้โหเอาแล้วครับอนินโดนแล้วครับ ไม่ธรรมดาเหมือนกันอ้าวโดน หมัดซ้ายครับแม่ต่อยได้ดีครับ Tubtimtone
โดนมวยซ้ายนี่ไปไม่เป็นเหมือนกันครับอนิน
โอ้โห ศอกซ้ายครับแล้วล็อกใน แม่ก็ต่อยแม่นนะครับหมัดซ้ายดูครับ
อนินเมตาครับ
พยายามจะสวนด้วยหมัดขวาคืนแล้วครับอนิน ล็อกใน Tubtimtone กดแขนไว้เลยครับ
นิ่งๆนะครับ Tubtimtone ครับ
พยายามจะปักด้วยศอกขวาครับอนิน Tubtimtone สวนด้วยศอกขวาคืนเหมือนกัน
ต้องบอกวัดกันที่การยืนระยะเลยครับ
หมัดซ้าย
โดนหมัดซ้ายไม่ดีครับอนินเมตา
โอ้แล้วแกต่อยแม่นด้วยนะครับหมัดซ้ายของ Tubtimtone ดูครับโยอ้าวแข้งขวาของอนิน พยายามจะคลุกวงในแต่ดูครับ Tubtimtone แกเบี่ยงตัวออกนิดเดียวครับ
หมัด 1-2 ครับ
โอ้โหครับ
มาจิ้มลำตัว พยายามจะคืนด้วยศอกครับ นี่รับแข้งไปก่อนอ้าว
โอ้โห แม่ของแสลงหรือเปล่ากับมวยซ้าย
มวยซ้ายนี่แกไปไม่ค่อยเป็นนะ ดูเวลาแกโดนเตะซ้ายนี่
เอาทิ้งด้วยหมัด 1-2 ครับอนิน Tubtimtone โยกขยับ แข้งขวามา หลวมไม่ได้นะครับหลวมนี่หมัดระวังหมัดซ้ายของ Tubtimtone นะครับ อ้าวสวนด้วยหมัดขวาคืนเหมือนกันครับอนิน
ผลัดกันได้ผลัดกันโดนเลยครับแบบนี้ก็บอกว่าผลัดกันได้ผลัดกันโดนครับ แยกก่อนครับโสพลหมันมีแล้ว
ขยับทีบขวาครับอนิน Tubtimtone โยกหมดยกครับ ดูจังหวะ ล้วงลำตัวก่อนนะครับแล้วขึ้นบน ถึงกับเซกับเป๋แล้วนี่ครับเต็มเต็มหมัดครับ แม้ว่าไม่มีอาการแต่ก็เสียทรงนะครับ ดักด้วยศอกซ้ายสวยครับแล้วตบด้วยฮุกขวาเติมด้วยหมัดซ้ายอนินเริ่มรู้เลยนะครับ บอกว่าไม่เป็นไรครับ จังหวะเกี่ยวแล้วพยายามจะคืนด้วยหมัด แล้วเอาคืนบ้างครับหมัดขวา ผมก็มีครับ อินิชานก็มี
ทีนี้ชานตั้งใจมาขายถั่วต้ม แกเดินพัดเดินจับพลัดจับพลูเป็นยังไงเนี่ย
ไม่ ได้ขายโรตีแล้วนะ
ตอนแรกก็ตั้งใจ จะพัดจับพลูเข้าไป ขายหน้าค่าย
ไปขายที่ค่าย
หน้าค่ายเพชรหนุ่มน้อยเนี่ย
เฟิร์นไปขายหน้าค่ายของเพชรหนุ่มน้อย ก็เลย
เห็นเขาต่อยเป้ากันอยู่
ซ้อมมวยซะเลย
ขอหน่อยขอหน่อย
แล้วก็ประเดิมที่สนามมวยป่าตองแห่งนี้ครับใหม่ๆนี่โอ้โหโดนอะไรก็ไปครับ ระยะหลังนี้พัฒนาขึ้นเยอะนะครับ
Signature ของแกคือลูกขวางหน้านะ แต่วันนี้ยังขวางไม่ได้ครับ
ขวางหน้าด้วยแล้วก็ล็อกในเด้งเข่าด้วยนะครับอนินล็อกในได้แล้ว เฟนเค้นเค้นเค้น
วันนี้นี่เขาบอกว่ายังขวางไม่ได้ครับ
เรื่องเข่าต้องไว้ใจอนินแต่เรื่องฝีมือนี่ต้องไว้ใจทับทิมโทนครับ โอ้ยศอกซ้าย
โอ้ยเจอศอก มาอ้าววงในวงในโคดยัด เกาะติดว่ายังไงครับเกาะติด ถ้าตีไม่ได้ก็ต้องไปขายถั่วต้มแล้วครับ <laughs> อ้าวโอ้ยหมัดซ้ายครับ
เอาอุ้ย หลวมไม่ได้ครับ Tubtimtone นี่พิษสงรอบตัวเลยครับจังหวะทีบพยายามจะ หลวงลำตัวด้วยหมัดขวาครับอนิน ล็อกใน Tubtimtone กดแขนไว้เลยครับ เอาอยู่ที่การยืนระยะอย่างที่เอฟบอกครับ หมัดซ้ายเอ้าเป๋เป๋
โอ้โหครับ
โอ้ย เอา
แม
โอ้ยโอ้ย่โอ้ย เอาขึ้นมา ต่อยกับมวยซ้ายทุกทีนี่เป็นเรื่องทุกทีครับ
แต่แกกล้าแลกนะโดนเป็นโดนอ่ะอนินเมตาเนี่ยบอกโดนเป็นโดน
กล้าแรก โอ้โหเสียบด้วยเข่าขวาเบียดเข้ามาเสียบด้วยซ้ายล็อกในตีด้วยซ้ายตีด้วยขวาตีด้วยซ้ายโอ้ย โอ้ทำเขาได้ทำเขาดีครับ โดนชุดเดียวไปไม่ลามาไม่ไหวเลยครับ Tubtimtone โอ้โห มาดูภาพช้านะครับ ทำท่าจะหาฝั่งไม่เจอแต่พอแกจับได้ชุดเดียวโอ้โหนี่ครับยัดก็ตรงหน้าอกเลยครับ ลูกนี้ไม่เป็นไรแต่ลูกนี้ครับโอ้โหล่วงเลยครับลูกนี้
By the way of knockout, and the winner, blue corner, Anin Mehta.